รีวิวฝ้าจางใน สอง เดือนจากเกาหลีนะคะ วันนี้เป็นลูกค้าจากประเทศเกาหลีค่ะ ที่เป็นลูกค้าเก่าเคสนี้เกดขอเล่าย้อนประวัตินิดนึงนะคะว่าทำอย่างไรมาถึงมีฝ้าหรือว่าเคยใช้อะไรมาบ้าง จนกระทั่งมาใช้ KETHY นะคะ สอง เดือนมานี้หน้าดีขึ้นฝ้าจางลงค่ะ ต้องเล่าก่อนว่าเป็นลูกค้าเก่าตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดค่ะ ประมาณปีที่แล้วใช้ KETHY มาแต่ไม่ได้ใช้ต่อเนื่อง เนื่องจากว่าหลังเจอเหตุการณ์โควิดนะคะ ก็ไม่ได้สั่งซื้อกัน ไม่ได้จัดส่งสินค้าไป ลูกค้าก็เลยอ่าส่งรูปมาว่าตอนนี้สภาพผิวหน้าค่อนข้างจะแย่มากๆ ฝ้าคล้ำและเข้มมาก สิ่งที่เจอและเป็นปัญหาก็คือผิวหน้าที่แห้ง แห้งมากๆเลยนะคะ ทาครีมไม่ติดหน้า และรูขุมขนกว้าง ลูกค้าถามว่าจริงๆแล้วตอนนี้ทำยังทำยังไงบ้าง ถึงจะทำให้ผิวหน้ามันกลับมาดีได้ เพราะช่วงที่ใช้ประมาณช่วงปีที่แล้ว ผิวเริ่มจะโอเคแล้ว แต่ความที่ขาดการต่อเนื่อง ไม่ได้ใช้ต่อเนื่อง และอากาศเนี่ยค่อนข้างจะแห้งที่เกาหลี ก็เกิดเหตุการณ์ว่าผิวเนี่ยมีฝ้าที่เข้มขึ้น ค่ะ เกดเองก็แนะนำเป็นชุดดูแลฝ้าของ KETHY ที่มีทั้งเซรั่มกันแดดนะคะ แล้วก็สบู่ ต้องเน้นเลยว่าปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก เพราะว่าผิวที่แห้งอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใช้สารแรงเข้าไปอีก อันนี้แน่นอนยิ่งแห้งยิ่งซ้ำเลย ทำให้ผิวเนี่ยทาครีมก็ยิ่งไม่ติดหน้า พอออกไปเจอแดดแรง ผิวที่บางก็จะทำให้ฝ้ามันเข้มขึ้นด้วย สิ่งที่ลูกค้าตัดสินใจก็เลยตัดสินใจมาเมื่อเดือนกรกฎานะคะ สั่งซื้อมาประมาณวันที่ สิบสี่ เราก็จะส่งไป สิบสี่ ส่งไปที่เกาหลี วันที่ ยี่สิบสี่ สินค้าก็ถึงที่นั่น เซรั่ม สอง ขวด บีบีกันแดดนะคะ KETHY อีกหนึ่งหลอด แล้วก็สบู่อีกหนึ่งก้อน พอใช้มาเรื่อยๆ จนกระทั่ง สอง เดือน ครบ สอง เดือนกันยายนก็ทักเข้ามาอีกว่า ตอนนี้ผิวหน้าเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วผิวนี่คือดูดีขึ้นเลย จนกระทั่งเพื่อนทักเลยนะคะว่าผิวรู้สึกว่าดีขึ้นฝ้าจางลง เลยจะแนะนำสินค้า KETHY ให้กับเพื่อนที่เกาหลีด้วย ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ พร้อมกับสั่งซื้อซ้ำ ก็คือสั่งซื้อเข้ามาประมาณเมื่อวันที่ เก้า เดือน เก้า อ่า วันดีมีมงคลเลยนะคะ สั่งซื้อเข้ามาเป็นเซรั่ม สาม ขวด บีบีกันแดด หนึ่ง หลอด และก็สบู่อีก สี่ ก้อน จัดส่งไปที่เกาหลี สินค้าถึงสดๆร้อนๆวันนี้เลยค่ะ ลูกค้าก็ถ่ายรูปมาว่าได้รับสินค้าเรียบร้อย และบอกเลยว่าเพื่อนเนี่ยสนใจกันมากๆที่เกาหลี ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่า เกดเองก็ต้องขอบอกกันนิดนึงว่าสาเหตุถ้าเกิดว่าเกิดจากฝ้าแล้วก็ผิวแห้งๆ ถ้าเกิดว่าเราดูแลได้ดีผิวชุ่มชื้นขึ้น ได้สารสกัดที่ตรงจุดไปลดเม็ดสีเมลานิน ฝ้ามันก็จะจางลง ผิวที่ชุ่มชื้นก็สามารถกักเก็บน้ำกักเก็บเรื่องของอ่าวิตามินสารบำรุงที่ใส่เข้าไปในเซรั่ม บำรุงเข้าไปได้ถึง ฝ้าค่อยๆจางบวกรวมกับการทาครีมกันแดดที่ถูกวิธี เพราะที่ผ่านมาลูกค้าบอกเลยว่าไม่ค่อยได้ทาระหว่างวัน ทากันแดดอาจจะน้อยไปด้วย พอได้การปรับตรงนี้ด้วย บี บี กันแดด KETHY ที่ใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ บึ้ม ถึงขนาด หนึ่งร้อย กรัมก็สามารถจะทาซ้ำระหว่างวันได้ ผลที่ได้เลยชัดเจนมากๆว่าฝ้าจางลงผิวชุ่มชื้น ทาครีมทาแป้งติดหน้าดี รวมไปถึงรูขุมขนกระชับแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนก็เลยสั่งซื้อตามเข้ามาด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ ชุดนี้เซตนี้มีอะไรบ้าง เกดจะแนะนำเลยมีตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัวเด็ดในการบำรุงแล้วก็ลดฝ้าก็คือที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้มี สิบ สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นอิ่มน้ำขึ้นเปล่งปลั่งขึ้น แล้วก็ลดอาการแสบแดงแสบกร้านหน้าแห้งๆเนี่ยแหละค่ะ ตัวเซรั่มนี้เลยคือตัวแก้ รวมไปถึงพอเราใช้กันแดดด้วยก็จะได้กันทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า กับ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ตัวนี้นะคะก็เป็นทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า เมคอัพเบส หน้าใส แล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียมด้วยที่เราแนะนำค่ะ กับอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าซื้อซ้ำมาเยอะเลยก็คือสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึง กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ต่างประเทศทักถามค่าส่งกันมาได้นะคะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY ค่ะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสนะคะ ขอบคุณมากค่ะ